สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาแบบผู้ดีอังกฤษมากผู้แบบสวยเลิศมากเลยค่ะทุกคนมาค่ะมาชมกันนะคะ ที่หนองคาย
ขอนแก่นค่ะ อยู่ใกล้ๆมขนี่เองนะคะ ตรงนี้ก็จะใกล้โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ ใกล้มขนะคะ เพียง 5 นาทีนั่นเอง มาเรามาดูบ้านกันดีกว่าค่ะ
มาค่ะเราจะไม่เถียงกันนะคะ เชิญค่ะทุกคน Welcome to หนองไผ่
ที่นี่โอเค โอเคค่ะ living room ก่อนดีไหมคะโอเคค่ะสวยมากนะคะดูสิคะนั่งได้เยอะมากนะคะ หลายคนนะคะ meeting ได้นั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นมุมทำงานได้นะคะ
ยิ้ม
มาดู living room กันดีกว่าค่ะเชิญนั่งค่ะมาดาม
โอเคค่ะเดี๋ยวลองดูที่ โอ้นุ่มนิ่ม อันนี้คือสไตล์ยุโรปเหมือนกรุงโรมอะค่ะทุกคนดูข้างบนไปเลย เห็นไหมข้างบน
สวยมาก
ใช่ รู้สึกเลยว่าเธอ
กว้าง กว้างมาก
เข้ามาแล้วรู้สึกเย็นไหม
เย็นเย็นทุกมุม อันนี้ built-in เราให้หมดนะคะเฟอร์ที่เรา built-in นะคะ เราจะ ให้หมดเลยค่ะสวยมากนะคะตรงนี้เลย
อันนี้ก็เคาน์เตอร์ครัวแบบว่าบิวมาอย่างสวยหรูดูดีอยากรู้ห้องนอนหรือยังคะ
ยัง
ห้องนอนที่อยากรู้ห้องนอนไหน มาค่ะ
แบบ ดูไม้สนอย่างดีเก๋ไหมคะ
เก๋มากเลยค่ะอันนี้สั่งทำพิเศษเลยนะคะ
อันนี้ไม่แกกลับนะคะ
ต้องนะคะไม่ใช่เวลานอนค่ะ โอเค ค่ะเราไปดูห้องอื่น
มีห้องน้ำใน
เป็นห้องรับแขก
คือ
มีแขกกี่คนสองคนสามคนสี่คน
โอเค
ได้หมด
วางห้องน้ำนะคะห้องน้ำสามารถ
อันนี้ สามารถเป็นห้องรับแขกได้นะคะคุณมีญาติเยอะขนาดไหนคุณสามารถที่จะเอาญาติมานอนได้เลยค่ะทุกคน
ใช่นอน ได้สองคน เปิดห้องน้ำชม
หมวกให้ซอดออกมาทางพีได้เลยนะคะทุกคนมาดูค่ะ
สวัสดีเลย
เนี่ยค่ะโอเคไปค่ะไปห้องอื่นนะคะ
นี้นะคะค่ะมีลูกชายกันลูกน้องคะจะให้ดูนะคะเซอร์ไพรส์เชิญนอนสิ
โชว์ มีกีตาร์ด้วยนะทุกคน
อันนี้ไม่ได้แถม
ไม่ได้หา
ไปขึ้นลาวขึ้นลาวจับลาวจับลาว
อันนี้เด็ดที่เด็ดนะอยู่ตรงนี้ด้วยแหละตรงนี้นะคะ จะมีห้องใต้บันได ข้างบน เราสามารถปีนขึ้นไปได้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ปีนตอนนี้เพราะว่าเราปีนแล้ว ตัวเกือบทุกห้อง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 
ห้องลูกสาวค่ะ
ก็คือว่าแต่ละห้องนะคะเขาทำเป็นสไตล์ของใครของมันเลย ผู้ชายก็สีฟ้าผู้ชายผู้หญิงก็สีเหลือง
นอนค่ะนอน
ตามแต่ที่ชอบอ้อ
นะคะ ขอเธอคนเดียว
ตรงนี้นะคะห้องลูกสาวสามารถที่จะเปิดซอดออกไป
ออกไปข้างนอกได้
แล้วก็เจอห้องครัวได้นะคะ
ไม่รู้เลยว่าเจ้าอยู่ไหนเนี่ยอยู่ขอนแก่นแน่ เชิญค่ะเห็นไหมคะพื้นที่ใช้สอยเราได้ทำเราไปใช้ให้แบบคุ้มค่ามากมาค่ะมาดูกันเลยนะคะนี่เป็นด้านหลังเนาะโซนด้านหลังนะคะก็จะมีครัวนะอยาก present ฝั่งนี้จังเลยนะคะเชิญค่ะ
พื้นที่ใช้สอยนะคะเต็มพื้นทุกอณูเลย อันนี้ก็เป็นห้องครัวที่ใหญ่มากเลยค่ะทุกคนอลังการมากแล้วก็มีเครื่องผ้าของเที่ยว
เอ้ยไม่ได้ให้ให้ไหม
ให้ไหม
ไม่ได้ไม่อยากได้
แล้วก็มีห้องหมา
ห้องน้องหมาค่ะดูไหมคะ
ดูค่ะ
ห้องหมาเธอ แบบ
ห้องน้องหมา โอ้ห้องน้องหมา ว้า ฝนไปอยู่ในนั้นห้องน้องหมาฝนไปอยู่ในนั้น
ใช่อันนี้
อยากให้มานะคะ เราเห็นมุม
ขนาดต้นเสานะเห็นไหม
พอเราได้กาแฟแล้วเรามาจิบกาแฟตรงนี้กันค่ะ
ไปนะคะโอเคค่ะไปค่ะ
จิบกาแฟกันค่ะ
ไหนกาแฟเราคะ
กาแฟนั่งอยู่ตรงนู้นไม่เป็นไรค่ะสบายมากนะคะ สบายแล้วเราก็จะมีมุม
ของงาน
210 ตารางวานะคะพื้นที่ใช้สอย 400
400ร้อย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 
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเท่าไหร่
12.5
12.5 ราคานี่แบบ
12 ถ้าสนใจให้มาให้ติดต่อพวกเราเลย
Property นะคะ โอเค
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ